สวัสดีครับ เราบริษัท SMK AUTOMATION จำกัด เราเป็นตัวแทนจำหน่ายระบบอัตโนมัติและ IoT ภายใต้แบรนด์ VCON ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของ VCON ก็คือ PLC VCON นะครับ เริ่มต้นเราจะมีรุ่น LX3V นะครับ ซึ่งเป็น PLC ขนาดเล็ก มีความสามารถในการขยาย I/O ที่เป็นลักษณะที่เราเรียกว่า Module Expansion นะครับ หรือโมดูลขยาย ลักษณะเป็นโมดูลแบบนี้ถึง 16 ตัวนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาเพื่อสามารถควบคุม servo ได้หลากหลายแกนมากขึ้นนะครับ มันก็คือตัว LS 5S Series เป็นรุ่นขนาดกลางนะครับ ต่อมารุ่นที่ 3 จะเป็นรุ่น LX 5V นะครับ ตัวนี้สามารถนำไปใช้ในการควบคุม servo ได้ 8 แกนนะครับ และรุ่นสุดท้ายของเราจะเป็นรุ่น LX 6V เป็นรุ่นที่สามารถควบคุมสื่อสารกับ servo motor ได้หลายร้อยแกนนะครับ ภายใต้การสื่อสารที่เรียกว่า EtherCAT ผลิตภัณฑ์ตัวที่ 2 ของเราก็คือหน้าจอ HMI นะครับ เราเริ่มต้นที่ PI IE Series นะครับ เป็น HMI ที่รองรับ PLC ได้ 300 โปรโตคอลนะครับ เราสามารถรองรับการเขียนภาษา Lua Script ได้ ต่อไปจะเป็นรุ่น I Series ซึ่งตัวนี้เพิ่มฟังก์ชันในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะของ Ethernet นะครับ รุ่นสุดท้ายนะครับจะเป็นรุ่น IG Series เป็นรุ่นที่รวมความสามารถของอินเทอร์เน็ตกับความสามารถของ IoT เข้าด้วยกันเราเรียกว่าหน้าจอ IoT HMI นะครับ IG Series มีความสามารถอะไรก็คือสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ผ่าน VNet ได้ทันที และก็มีโปรโตคอล PLC 300 รุ่น และเขียนโปรแกรมระยะไกลได้ ผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือ Servo Motor หรือ Servo Driver ของ VCON รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น VD2S เป็นรุ่นที่ราคาประหยัด โดยใช้ฟังก์ชัน Power and Direction Control ถัดไปนะครับ เป็นรุ่น VD2 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่มีความสามารถสูง แล้วก็ใช้งานง่าย แล้วก็มีฟังก์ชันมากมายในการควบคุมมอเตอร์ รวมถึงการควบคุมเบรกมอเตอร์ รุ่นสุดท้ายของ Servo Driver ของ VCON ก็คือรุ่น VD3E ซึ่งเป็นรุ่นที่ออกแบบมาให้รองรับการสื่อสารแบบ EtherCAT และทำงานร่วมกับ PLC ตัว LX6V นะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือตัวมอเตอร์ มีมอเตอร์ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดกลาง ก็คือเริ่มต้นที่ 400 วัตต์จนถึง 1,500 วัตต์ แล้วก็มีฟังก์ชันที่ระบายความร้อนได้ดี ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปของ VCON ก็คือ Inverter ตัวนี้เป็น Inverter รุ่น VB Series นะครับ ซึ่งเป็น Inverter ขนาด 0.75 กิโลวัตต์นะครับ ไปจนถึงขนาด 400 วัตต์ เหมาะกับงานที่ใช้กำลังขับสูงหรือว่างาน Heavy Duty Load และผลิตภัณฑ์ Inverter รุ่น Economic Type หรือ VM Series นะครับ ตัวนี้เราผลิตขนาดเล็กไปจนถึง 15 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น Compact Size ใช้งานโหลดขนาดกลาง เช่นพัดลมและเครื่องสูบน้ำเป็นต้น ผลิตภัณฑ์ต่อไปก็คือ IoT Gateway ของเรา Wecon IoT Gateway เริ่มต้นที่รุ่น E Series นะครับ มีขนาด เล็ก Compact Size สามารถใช้ซิมการ์ดได้ แล้วก็มีรุ่นประหยัดก็คือรุ่น E00 และรุ่น E4G นะครับ ความแตกต่าง 2 รุ่นนี้ E00 จะไม่รองรับการเชื่อมต่อแบบ 4G ส่วน E4G รองรับการเชื่อมต่อแบบ 4G แบบซิมการ์ด IoT รุ่นต่อไปนะครับ จะเป็นรุ่น H Series เป็นรุ่นมีขนาดกลางนะครับ สามารถรองรับการเชื่อมต่อแบบ 4G รองรับการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi รองรับการเชื่อมต่อแบบ LAN หรือ Ethernet ได้นะครับ ตัวนี้สามารถเก็บข้อมูลบนคลาวด์ได้ 1 ล้าน record นะครับ แล้วก็เก็บข้อมูลสูงสุดได้ 180 วันที่รุ่นสูงสุด แล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับ PLC ได้หลายยี่ห้อ อย่างน้อย 300 โปรโตคอลขึ้นไป มี Internet of Things และมี Cloud Platform ติดตั้งอยู่ในประเทศไทย ตัวอย่างการนำผลิตภัณฑ์ Wecon ไปใช้งานด้านระบบ IoT นะครับ ด้านแรกก็คือเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้า เราสามารถนำ IoT Gateway หรือ VBox นำไปใช้งานด้านการวัดพลังงานไฟฟ้าจากตู้ MDB ต่างๆ ได้ทำ report ได้ และอีกหนึ่งตัวอย่างที่นำ IoT ไปใช้งาน อีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดการเครื่องสูบน้ำระยะไกลนะครับ เราสามารถดูแลเครื่องสูบน้ำระยะไกลได้ เห็นกระแสไฟฟ้า เห็นแรงดันไฟฟ้า แล้วก็เห็นคุณภาพของน้ำที่วิ่งผ่านได้ ผ่านตัว IoT Gateway หรือ VBox นั่นเอง นอกจากการจัดการเครื่องสูบน้ำและการจัดสรรน้ำแล้ว เรายังให้บริการด้านการดูแลคุณภาพน้ำที่ให้บริการกับชุมชนต่างๆ เช่นน้ำประปาในชุมชน ได้แก่การดูแลการใช้น้ำนะครับ แรงดันของน้ำที่เหมาะสม ค่า pH นะครับ ค่า ORP คลอรีน รวมถึงความเค็มความขุ่นของน้ำได้ ตลอด 24 ชั่วโมงผ่าน IoT Gateway อีกหนึ่งตัวอย่างที่เราให้บริการก็คือการจัดการฟาร์มแบบ Smart Farming นะครับ ตัวอย่างการควบคุมฟาร์ม การให้ปุ๋ยนะครับ การดูแลสิ่งแวดล้อมในฟาร์ม ตั้งแต่การสเปรย์ การให้น้ำในดิน แล้วก็รวมถึงการวัดคุณภาพน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น pH EC TDS ต่างๆ ก็สามารถใช้ IoT ของเราได้ ปัจจุบันเรามีลูกค้าที่เราให้บริการและ support ทั่วประเทศมากกว่า 3,000 ราย เรามีครบวงจรทั้งการบริการออกแบบ ติดตั้ง ให้คำปรึกษา ทุกอุตสาหกรรม